ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแชร์ในเรื่องของ ใครนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของ ฝาปิดลำโพงด้านหลัง ฝาด้านหลังมันหลวมเนาะมันมีเสียงแบบแทบแทบแทบ ก็คือรูที่เราขันน็อตเข้าออก มันอาจจะ ใช้งานบ่อย เอ้ยถอดออกถอดเข้าบ่อยนะครับ เลยทำให้หลวมแล้วมันไม่มีแรงยึด วิธีการนะครับก็คือใช้ไม้ลูกชิ้นนะครับเสียบเข้าไป เนาะ แล้วก็ยัดลงไปให้แน่นนะครับแล้วก็ตัด ให้มันพอดี อ่ะ เดี๋ยวหายแล้วโอเค นี่เลยครับ นี่ผมก็ใส่ทุกรูเนาะใส่ทุกรูแล้ว โอเคอันนี้เอารูนี้เดี๋ยวเราเสริมรูนี้อีกนะครับ โอเค ยัดนิดนึงนะครับบุนๆนี่เนาะ ยัดเข้าไปตอกๆนิดนึงก็ได้ โอเคแล้วก็ตัด นี่ครับ ทีนี้สิ่งที่จะต้องเอามา เชื่อมผสมกับกาวตาช้างหรือกาวร้อนนะ ถ้าใครมีขออนุญาตนะครับแป๊บนึง ถ้าใครมีก็เอากาวร้อนก็ได้ นี่ครับดูนะครับ ดูนี่ นี่เลยครับ ผมก็จะเติมให้มันเต็มเลย หยอดไปเลยนะครับให้มันลงไปถึงก้นหลุมเลย แล้วก็หยอดไปเรื่อยๆ แล้วก็รอให้แห้งอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง แจ่มมากวิธีนี้ ทำมาหลายตู้แล้วครับแต่ยังไม่ได้แชร์ ไม่ได้มีโอกาสได้ทำเพราะว่าอันนี้เป็นตู้ตัวเองนะครับถอดเข้าถอดออกบ่อย นี่นะ ค่อยๆยัดลงไป ให้มันไปเชื่อมประสานกัน ถ้าใครมีขี้เลื่อยเอาผสมกาวลาเทกก็ยัดแต่มันต้องใช้เวลานานหน่อย กับกาวลาเทกตอนนั้นจะแน่นดีแล้วก็เจียปิดนะครับแต่ผมใช้วิธีนี้ ง่ายดี ผมจะหยอดลงไปให้มันเข้าไปในรูเลยนะครับ นี่นะ ให้มันซึม แล้วก็รอมันแห้ง เป็นการเชื่อมประสานอย่างดีเลย โอเคขอบคุณครับเดี๋ยว ลองดูอีกทีนึงครับ